นี่คือบริเวณ ข้างน้ำตกประชาสุขสันต์นะครับ อันนั้นจะเป็นขึ้นเนิน เดี๋ยวก็จะลองขึ้นไปดูนะ จะพยายามไปให้ไว กลัวค่ำก่อน นี่ผมเลียบ มาตามริม น้ำสไลเดอร์ พอเราเลียบขึ้นมา มันจะลื่นสักหน่อย ก็เป็นบริเวณ กั้นน้ำ จุดที่สาม มันเป็นโตกทานนะ นี่เป็น น้ำตกมันก็จะอยู่แถวนี้แล้วครับ มันจะไหลลงมาตาม ภูเขา มันก็มาตามห้วย ร่องห้วยลึกอะไร แล้วบริเวณนี้แหละ ที่ ชาวบ้าน ชาวเมืองเขา ก็พากันมาเล่นน้ำ น้ำก็ออกมาแถวนี้แหละครับ มันเป็นเวิงเวิงน้ำเต็มไปหมดแล้วแถวนี้นะ นี่เป็นอ่างที่กั้นไว้ ก็จะสไลด์ เขาเลยเรียกว่าน้ำตกสไลเดอร์ อยู่ไกล นี่เป็นฝายตัวที่สองนะครับ ที่ผมวนเดินมาเมื่อกี้นะ นี่ขอเดินย้อนกลับขึ้นไป นี่คือน้ำตกสไลเดอร์นะครับ หรือน้ำตกปรีชาสุขสันต์ เขาบอกว่าตั้งชื่อตาม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหนึ่ง ท่านชื่อปรีชา นี่เป็นเบ้าน้ำ ที่ กบเขียดมันก็มาหา คือหมายถึงว่า หลุมน้ำเนี่ยมันจะมีเม็ดหิน แล้วพอเวลาหน้าฝนมามันก็จะหมุนวน กลิ้งไปกลิ้งมา ก็เลยเกิด เป็นเบ้า นี่คือ น้ำตกปรีชาสุขสันต์ อยากว่าละหน้าแล้ง น้ำยังไม่มี มา ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมว่าก้อนนี้แหละคราวก่อน ที่มาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว แล้วก็เห็น มันเป็นลักษณะของร่องนะ แต่ผม ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่มันคล้ายกันเนาะ หินก้อนนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ดูก่อน เดี๋ยวให้พี่สันมาดู เออ คือแถวนี้มันเหมือนกับ มีร่องรอยของการ สกัดหินไว้นะครับ แต่ก็ต้องดูหลายๆคนอย่าเพิ่งมั่นใจ คือเวลามาสำรวจมาเดินป่ามาอะไรเนี่ยเขาไม่ให้ฟันธงนะให้พิจารณาหลายๆคนร่วมกัน เออพี่สันจำได้ไหม
ได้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 นะ
เออ
นี่แหละเป็นรอยแกะ มันไม่ใช่รอยธรรมชาติครับเนี่ย แกะแต่แกะไม่เสร็จ
อืม
เข้าใจว่าจะแกะไปแล้วเนี่ยอันนี้ก้อนนี้แหละ
มันน่าจะเป็น อะไรเพราะว่าหินเนี่ยมันก็เป็นทั้งก้อนเนาะ แล้วเจาะเป็นร่องลงนะครับไม่ใช่เกิดจากธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ใช่โอ้อาจารย์หาเจอได้ไงเนี่ย
นี่ ก็ขอเทวดา <laughs> บอกเทวดาขอให้เปิดทางยังไม่ได้ถวายอะไรเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวถวาย น้ำถวายกล้วยก่อนคือติดตัวมา
อาจารย์ ทำพิธีก่อน
เออเอาเอา
เดี๋ยวผมจับ จีพี
โอเคโอเค
เอส
เอาเอาพี่สารเอาเรื่อยๆเลยนะ ท่านผู้ชมที่เคารพครับเนื่องจากว่า เรามาในสถานที่ ที่ เราอาจ จะคิดถึงความลึกลับศักดิ์สิทธิ์ แต่เพื่อความไม่ประมาทนะครับเราก็ ถือธรรมเนียมว่ามีของฝากเราก็มีกล้วยมาหนึ่งหวี แล้วก็มีข้าวโพด แกะไว้ให้เรียบร้อยวางไว้ให้ท่านนะครับ แล้วก็กล้วยนี่ก็ เราถือว่าท่านเป็นวิญญาณเทพเทวาอารักษ์ ทุกอย่างเราก็ขอคารวะท่านนะครับ แล้วก็ทำพิธีบอกท่านสักหน่อย ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนายสันสนธิบุญโยธยาน บ่าวคำเลาะ ได้กลับมาที่ น้ำตกประชาสุขสันต์ซึ่ง มองแล้วตามแผนที่ Google Earth ผ่านน้ำตกนี้ถึงจะขึ้นไปที่ภูเพก นั้นภูเพกก็ไม่ไกลครับมองไปจุดนี้นะครับพระอาทิตย์จะตกด้านนี้ เราก็ขอกรวดน้ำตรงนี้นะนะเพราะว่ารอยนี้ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆรอยนี้นะครับ มันเป็นรอยที่มนุษย์สร้างขึ้น และอยู่ที่บนยอดภูเพชรก็เห็นอีกรอยหนึ่งใหญ่กว่านี้เดี๋ยววันหลังจะพาพี่สันไปดูนะครับ อ่ะขออนุญาตถวาย กล้วย ข้าวโพด แล้วก็น้ำท่าอิมินาปุญญกรรมเมนาอุปัชฌยาคุณุตระอาจาริยุปกาลาจะขอเทพเทวาอารักษ์ทุกท่านดวงวิญญาณทุกท่านทุกตน ครูบาอาจารย์ทั้งหลายถ้าอยู่ที่นี่ขอให้ ได้รับน้ำอาหารขอน้ำนี้อาหารนี้จงเป็นอาหารทิพย์เสื้อผ้าอาภรณ์ทิพย์วิมานแก้ววิมานทองบุญที่ข้าพเจ้า ได้ประกอบกระทำบำเพ็ญมาทุกภพชาติขอถวายให้ทุกท่านอิมินาปุญญกรรมเมนะขอน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้จงราดรดสงลงไปแม่ธรณีนำบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลไปให้เทพเทวาอารักษ์ดวงวิญญาณทั้งหลายจงรับ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจอิอาอิอังพลังเตโช นะโมมิตังพละกำลังสหัสหังพลังเตโช อุอาอุโอนะโมพุทธายะนะมะพะตาจะพะปะสะพุทโธโปรดธัมโมโปรดสังโฆโปรดโปรดด้วยนะโมพุทธายะขอบุญนี้จงส่งให้ท่านไปผุดไปเกิดตามกำลังแห่งบุญเป็นเทพเป็นพรหมต่อไปเด้อสาธุสาธุ นี่มาดูใกล้ๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยมาดูใกล้ๆมันเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจ ว่าทำไมหินก้อนนี้ จึงโดนเจาะเทปลงไปอย่างนี้ แล้วก็บนภูเพก ใหญ่ขนาดนี้เลยลักษณะ ขนาดสองศอกยาวนี่เลยครับ มัน คล้ายๆกับ จะทำที่บดยาไหม หรือจะทำเป็นฐานโยนีไหม หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือบางคนจะบอกว่าเป็นของธรรมชาติก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเกิดมาก็ไม่เห็นนะครับ อ่ะเดี๋ยว ถ้าเจอ จุดนี้จุดอื่นก็น่าจะนะครับงั้นเราสันนิษฐานไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูกันท่านผู้ชม นี่แหละครับคือหินที่เราเจอ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนึกว่าคนจะขโมยไปแล้ว ถ้ามีหินแบบนี้ สันนิษฐานได้เลยนะครับตามประสบการณ์เห็นสองจุดแล้วรอบภูเพกเนี่ย อีกก้อนหนึ่งอยู่บนภูเพกสันนิษฐานได้เลย ผมอยากจะเชื่อว่าเป็นที่บดยานะ หรือ เอาหัวเผือกหัวมันหัวกลอยมาบดไหม แล้วก็ให้น้ำ ล้างไอ สารพิษที่อยู่ในหัวหัวหัวกลอย แล้วก็เหลือแต่แป้งแล้วก็เอาไปหมัก ล้างตามน้ำเพราะว่านี่น้ำตกประชาสุขสันต์น้ำมันก็จะไหลไหลทำให้สารพิษนั้นออกไปสามวันเจ็ดวันกระปูไม่มาตะกระปูมากินได้ไต่ได้ก็เอาไปกินได้แล้ว อย่างนั้นหรือเปล่านะครับสันนิษฐานไปนะครับไม่ได้มีใครถูกใครผิด ไม่มีใครเกิดอยู่กับคณะของเขาหรอก